ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรมที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามรอยพระบาทพระศาสดา
เก้า สมณวรรค หมวดว่าด้วยสมณะ หนึ่ง ภิกขุสูตร ว่าด้วยเหตุให้ได้ชื่อว่าภิกษุ แปดสิบห้า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลชื่อว่าภิกษุเพราะทำลายธรรมเจ็ดประการได้ ธรรมเจ็ดประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง สักยทิฏฐิ สอง วิจิกิจฉา สาม ศีลพตปรามาส สี่ ราคะ ห้า โทสะ หก โมหะ เจ็ด มานะ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลชื่อว่าภิกษุเพราะทำลายธรรมเจ็ดประการนี้แล ภิกขุสูตรที่หนึ่ง จบ สอง สมณสูตร ว่าด้วยเหตุให้ได้ชื่อว่าสมณะ แปดสิบหก ภิกษุทั้งหลาย บุคคลชื่อว่าสมณะเพราะระงับธรรมเจ็ดประการได้ สมณสูตรที่สอง จบ สาม พรหมณสูตร ว่าด้วยเหตุให้ได้ชื่อว่าพราหมณ์ แปดสิบเจ็ด ภิกษุทั้งหลาย บุคคลชื่อว่าพราหมณ์ เพราะลอยธรรมเจ็ดประการได้ พรหมณสูตรที่สาม จบ สี่ โสตติกาสูตร ว่าด้วยเหตุให้ได้ชื่อว่าโสติกะ แปดสิบแปด ภิกษุทั้งหลาย บุคคลชื่อว่าโสติกะ เพราะธรรมเจ็ดประการร้อยรัดไม่ได้ โสตติกาสูตรที่สี่ จบ ห้า มหาตกะสูตร ว่าด้วยเหตุให้ได้ชื่อว่า มหาตกะ แปดสิบเก้า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลชื่อว่ามหาตกะ เพราะล้างธรรมเจ็ดประการได้ มหาตกะสูตรที่ห้า จบ หก เวทคูสูตร ว่าด้วยเหตุให้ได้ชื่อว่าเวทคู เก้าสิบ ภิกษุทั้งหลายบุคคลชื่อว่าเวทคูเพราะรู้ธรรมเจ็ดประการ เวทคูสูตรที่หกจบ เจ็ด อริโยสูตร ว่าด้วยเหตุให้ได้ชื่อว่าอริยะ เก้าสิบเอ็ด ภิกษุทั้งหลายบุคคลชื่อว่าอริยะ เพราะกำจัดธรรมเจ็ดประการได้ อริโยสูตรที่เจ็ดจบ แปด อรหาสูตร ว่าด้วยเหตุให้ได้ชื่อว่าอรหันต์ เก้าสิบสอง ภิกษุทั้งหลายบุคคลชื่อว่าอรหันต์เพราะเป็นผู้ห่างไกลจากธรรมเจ็ดประการได้ ธรรมเจ็ดประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง สักยทิฏฐิ สอง วิจิกิจฉา สาม ศีลปตปรามาส สี่ ราคะ ห้า โทสะ หก โมหะ เจ็ด มานะ ภิกษุทั้งหลายบุคคลชื่อว่าอรหันต์เพราะเป็นผู้ห่างไกลจากธรรมเจ็ดประการ นี้แล อรหาสูตรที่แปดจบ